สวัสดีครับทุกคน อ่า <coughs> ผมก็ลงมาหลายคลิปแล้วเนาะ ยังไม่มี ยังไม่ได้ชี้แจงว่า ว่าช่องเนี้ย อ่า เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรใช่ไหม อ่า ผมจะบอกก่อนว่าเป็นช่องเกี่ยวกับ อ่า การแชร์ประสบการณ์ อ่า ของผม แล้วก็เหมือนถ้าใครอยากจะ เสนอหรือ หรือว่าแนะนำผม ก็ ก็พูดคุยกันได้พิมพ์กันได้ครับ หรือว่าใครอยากให้ผมเนี่ยพูดถึงเกี่ยวเรื่องอะไร ถ้าผมรู้ อ่า ผมก็จะพูด ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาข้อมูลให้ เพราะว่า ทุกคลิปที่ผมพูดแบบ อ่า เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอเอง ทุกคลิป อ่า ถ้าคลิปไหนที่แบบ เหมือนอย่างเช่นคลิปเกี่ยวกับสมาธิผมก็จะ จะ เอ่อ เอาทั้งทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมา มาพิสูจน์ที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่า ว่าเรื่องนี้มันจริงอะไรเงี้ย อย่างเช่นเรื่อง อ่า การนั่งสมาธิอะไรเงี้ยว่า ถ้าทางศาสนาเนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวเรื่อง อ่า พลังงาน แต่ถ้าทางวิทยาศาสตร์เขาก็พิสูจน์แล้วว่า ก็เหมือน อ่า การนั่งหายใจอะไรเงี้ย นั่นแหละก็เลยว่า อ่า แนวทางของคลิปนี้ก็คือเหมือนว่า เรามาแชร์ประสบการณ์กัน ผมก็ไม่ได้แบบแบบว่าเป็นอาจารย์หรือจบอะไรผมก็ คือที่ผมเปิดช่องนี้เพื่อที่จะเรียนรู้กันไปด้วย แล้วก็บอก ผมจะไม่ใช้คำว่าสอนนะ ผมใช้คำว่าบอก แล้วก็แลกเปลี่ยน อ่า ประสบการณ์กัน เพราะว่า อ่า ว่าผมก็ต้องยังเรียนรู้ไป ไปพร้อมกับทุกคนเลยในเนี้ย เพราะ <coughs> ถ้าเป็นอาจารย์เออบาง บางคน บางอาจารย์ที่เขาตั้งมาเป็นอาจารย์เนี้ย ก็คือสอน สอน สอน สอนเดียวแล้วก็ให้เราฟังนี้ใช่ไหม แต่ของผมเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์โต้แย้งหรือ หรือ หรือเสนอหรือบอกว่า เออ อย่างนี้ไม่ควร อย่างนี้ควร อย่างนี้แนะนำอะไรเงี้ย อืม อย่างนี้มากกว่า ก็เหมือนว่า เป็นช่องที่ให้เรียนรู้ด้วยกันดีกว่า <coughs> เพราะผมก็ไม่ได้แบบ แบบเก่งอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทุกครั้งที่ผมอะ ทุกคลิปที่ผมพูดอะ อ่า เป็นคลิปที่ ที่มันผ่านมาแล้ว เป็นคลิปที่ผม อ่า เคยเจอมาแล้ว ประสบการณ์มาแล้ว ก็เลยแบบ แบบ คือการเล่าประสบการณ์มัน มัน มันต้องเก่ง มันต้องจบปริญญาหรือ หรือว่าอะไรเงี้ย คือมัน มันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก ก็เลยอยากมาบอกจุดประสงค์ก่อนว่าช่องนี้ที่ทำอะไรอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ ถ้าใครอยากรู้จักอยากถามอะไรเงี้ย แบบอยากให้เล่าเรื่องอะไรก็ได้ ว่า อ่า ถ้าอยากให้ไปหาความรู้เกี่ยวกับอะไร ให้ดีเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเนี่ย เพราะช่วงนี้ผมกำลังอินมากเลย ก็เลยแบบ แบบอยากจะ ถ้าใครอยากจะเสนออะไรก็พิมพ์มาได้เลยครับ